ที่ตรงนี้เป็นโรงเรียนที่ผมจบมาเมื่อ 36 ปีที่แล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้น้องๆยังคงไม่มีหลังคาอเนกประสงค์สำหรับยืนเข้าแถวหน้าเสาธงฝนตกก็โดนฝนแดดออกก็โดนแดด ผมก็เลยคุยกับสถานศึกษาว่าต้องการให้ support เรื่องอะไรได้บ้างทางโรงเรียนก็อยากให้ support เงินในการบริจาคสร้างหลังคาเพื่อให้น้องๆได้มีที่ยืนเวลาฝนตกไม่เป็นอุปสรรคในการประชุมหน้าเสาธงอันนี้ก็ผมได้ทำแล้วนะครับก็เลือกให้กับที่นี่คืนถิ่นเก่าที่ที่ผมเคยอยู่
ก็จากเงินที่ได้รับบริจาคมาจากบริษัท ZHULIAN ประเทศไทยจำกัดนะครับ เงินส่วนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดไปถึงทุนการศึกษาเด็กในส่วนของการสร้างอาคารอเนกประสงค์โดมที่สามารถใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ และก็ชุมชนต่อไปครับ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 65 จังหวัดพัทลุง เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กที่ขาดแคลนหลายๆปัจจัย เป็นโรงเรียนเด็กพิเศษ พ่อแม่ไม่พร้อมทางด้านการเงิน มีปัญหาในหลายๆด้าน ภาครัฐก็เลยเอาเด็กมาเรียนรวมกันเป็นโรงเรียนประจำ ผมเองในอดีตก็เคยขาดโอกาส พ่อแม่เคยไม่มีเงินส่งผมเรียน เพราะฉะนั้นผมก็เป็นเฟืองเล็กๆ เฟืองหนึ่งที่ได้นำเงินตรงนี้มาบริจาคให้กับโรงเรียน
ทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 65 จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ได้นำทุนการศึกษามามอบกับเด็กๆที่ด้อยโอกาสของโรงเรียน เงินที่ได้รับมาเนี้ยเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา และสิ่งต่างๆ ที่เด็กๆของโรงเรียนเรายังขาดเพิ่มเติมให้ครบสมบูรณ์นะครับ
มูลนิธิมคธพุทธคยา ที่ตรงนี้ก็คือเป็นองค์กรเพื่อการกุศลเพื่อการศึกษาส่งให้คนได้เรียนต่อหลักๆก็ส่งคนไปหาความรู้จากประเทศอินเดีย ซึ่งผมก็เลือกมูลนิธิตรงนี้เพื่อส่งต่อให้กับคนไทยไปเรียนรู้ต่อที่ประเทศอินเดีย
ขอทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เกื้อกูลสิ่งที่เป็นมงคลสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาจงทุกประการเทอญ
โดยสถาบันเก่าเนี่ยผมจบโรงเรียนตำรวจ แล้วผมจะทดแทนคนที่อยู่ในองค์กรตำรวจได้ยังไง ก็เลยตัดสินใจเลือกให้ผมหันหลังกลับไปช่วยเหลือองค์กรตำรวจ โดยการผ่านมูลนิธิศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลตำรวจ
ก็กราบขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนศูนย์โรคใจโรงพยาบาลตำรวจนะครับ เราจะนำเงินที่ท่านมอบให้นะครับ เพื่อให้การปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยให้ดีมากยิ่งขึ้นขอบคุณครับ
ตอนนี้ทราบข่าวว่าภาคเหนือเนี่ยครับอากาศหนาวกำลังมา ก็เลยช่วยเหลืออีก 50,000 บาท เพื่อไปซื้ออุปกรณ์สำหรับกันหนาวเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มผ้าห่มอะไรก็แล้วแต่ที่โรงเรียนปางมะขามป้อมจังหวัดเชียงราย การที่ผมขึ้นตำแหน่ง Master RCD ก็เปรียบเสมือนผมเป็นอาสาของทีมครับที่จะมาพิสูจน์แผนการตลาดซูเลียนนะครับว่าคนหนึ่งคนทำได้มันคือเรื่องจริง เมื่อผมทำได้ ทีมงานที่เดินตามกันมาก็เขาก็ต้องคิดในทำนองเดียวกันว่าเขาก็ทำได้ เมื่อทุกคนคิดเหมือนกันว่าเขาก็ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ มันก็ส่งผลให้ยอดทีมเนี่ยเติบโตจาก 20 ล้าน 30 ล้านมาเป็น 40 ล้าน 50 ล้าน 60 ล้านในอนาคต เมื่อแต่ละทีมเนี่ยยอดเติบโตเป็นแบบนี้ 20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้าน มันก็จะทำให้องค์กรใหญ่เนี่ยภาพรวมที่ชื่อว่าซูเลียนประเทศไทยเนี่ยจาก 1,900 ล้านก็ขยับเป็น 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 4,000 ล้านในอนาคตในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นเมื่อผมทำได้ผมคือบทพิสูจน์ของแผนการตลาด เพียงแค่เป็นคนแรกเท่านั้นเองที่มาพิสูจน์เรื่องนี้คือเรื่องจริง